2 3เกือบตาย เรียบร้อย4ลาดเขา 5เรียบร้อยเจสซี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับวันนี้เจอผมเจด Dragon กับรายการ Dragon TV นี่ครับวันนี้เรามาเล่นเกม Call of Duty Warfare นะครับเป็นวันนี้เราจะมาเล่นโหมด 55 กันนะครับ ซึ่งโหมด 55 จะเป็นโหมดของเกมที่ สำหรับคนที่ซื้อเกมนี้นะครับผมก็มีโหมดใหม่ก็คือโหมด Battle Royale กับแบบปล้นนะครับซึ่งสามารถทุกคนสามารถเข้ามาเล่นแบบฟรีๆได้เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันมากๆนะครับตอนนี้ก็คนเล่นแบบมหาศาลนะครับมหาศาลมากๆนะครับจนเซิร์ฟล่มนะฮะโอเคแต่วันนี้เรามาเล่นชิวๆกันก่อนนะครับเป็นโหมด 55 นะครับ โอเคเรามาหาห้องก่อนครับปืนที่ผมจะใช้นะครับเป็นปืน อยู่ไหน นี่นะครับ ODEN นะฮะ ปืนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> แต่แรงมากนะครับแรงมาก นะครับ นี่เราก็แต่งไป ประมาณนึงแล้วนะครับผม แล้วก็ snipe วันนี้ โหมดนี้ไม่ค่อยได้ใช้ snipe นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะฮะแต่ส่วนมากจะเล่นแบบ Battle Royale เนี่ยจะใช้ snipe กันเยอะมากนะครับแล้วก็แบบโหมดปล้นนี่เป็นโหมดที่ผมชื่นชอบมากนะฮะซึ่งเป็นการที่ยิงมันมากแต่ว่าโหมด 55 นี้มันกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวก็รอดูกันก่อนนะครับ โอเคมาแล้ว โอเคเลือกปืนแรกครับ โหมดนี้ก็จะเหมือน ในสมาร์ทโฟนนะครับก็เหมือนมือถือนะครับเป็นแบบ 55 นะครับ kill ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ อันนี้ถ้า kill ในจำนวนที่ กำหนดก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมแต่ ด่านแต่คอยยอยเข้าไปในมือถือเนี่ย ด่านที่นี่ ค่อนข้างจะโอเคเลย หัวแตกหัวแตก โอ้โหหัวแตก อยู่ในดงเลยครับท่าน เดี๋ยวเราไปแค่นี้ขึ้นก่อนนะครับ อ๋อ เรียบร้อยหัวแตก ไหนวะ ฝั่งนู้น หัวแตกครับ ปืนนี้ผมแต่งมานะครับ จากการอัพเลเวลของ ปืนนะครับก็คือใช้บ่อยๆเหมือนในมือถือเลยครับใช้บ่อยๆแล้วเลเวลปืนมันจะปลดล็อกนะครับแล้วก็เราเอาของมาแต่งอีกทีนึงนะครับ มีไหมมีไหม
They've taken the HQ. We're losing control.
ข้างหลังมันมี สไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิง มีไหม สไลด์ซะหน่อยครับ โอ้โหแต่ เหลือไม่พอแป๊บนึงนะ โดนสไนด์ซะหน่อย ไม่มาฮะ สไลด์ เกมนี้ชอบเรื่องสไลด์มากนะครับผม มันรู้สึกว่าสไลด์แบบมันสามารถควบคุมอะไรได้แบบลื่นไหล โอ้โหเรียบร้อยลื่นไหล <laughs> โอ้โหเล็งรอเลยฮะ ระเบิดนี่ไม่กินก่อน เหมือนตัวเข้าไปรับกระสุนนะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อยเก็บเรียบสอง ยัง เดี๋ยวปกติจะมาฝั่งนี้กันนะฮะ เจ๊เอ๋ เจ๊ เอ๋ เจ๊เอ๋เลย นะฮะเครื่องไม่ติดครับเรารอไปก่อน <laughs> ไป เจ๊เอ๋
Location secured.
นี่ไงเห็นแล้ว โอ้เสร็จสอง วิ่งมาเฉย เฮ้ยเฮ้ยเราอ่ะ เอ้ย
Location ID.
สไลด์ คนนะครับ โอ้โห ทีนึง ที่เดิมนะครับ มาเล็งรอเลยครับ
Enemy UAV overhead.
ไม่ใช่พวกเรา ไม่มีครับ มีพวกเราโอ้ย ดักซุ่ม ตอนนี้เรายึดเสาสัญญาณอยู่นะครับหัวแตก อุ้ย สไลด์มา คู่นะครับสักครู่ เฮ้ย ยิงครับโอ้โหโอ้ย เปิดก่อนไม่ได้เปรียบเลย
Friendly UAV overhead.
นะยังไม่ชินนะแป๊บนึง โอ้โหโอ้โห ขึ้นบนหน่อยดีกว่า มีเปล่า โดดลงเลย ไม่ทันไม่ทันโอ้โหนี่นะ เต็มเลยฮะ
Enemy UAV overhead. HQ lost.
มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม ทีหลังทีหลัง ยึดพื้นที่กันฮะ แต่ยึดพื้นที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถเกิดได้นะครับในช่วงเวลาที่เพื่อนกำลังยึดพื้นที่ เขาเรียกว่าเจาะเสาสัญญาณ ถ้าตายแล้วคือตายเลยรอเกิดอีกทีหนึ่งครับ
HQ captured. Almost done here, ready up.
นี่ไปกินก่อน เรียบร้อย มีไหมไหม มอง นี่ตายแล้วอ่ะ เพื่อนไม่เห็นเร็วมาก แก๊สพิษ แก๊สพิษนี่อันตรายนะครับเพราะว่าเรา อัด สำลักควันอยู่ ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากมีหน้ากากกันแก๊สนะครับ
Get a move on. Securing the HQ.
เฮ้ย โอ้โหโดดยิงเลย โดนสตันโดนระเบิดสตัน อันนี้ไปกินหน่อยสตันหนึ่งที เพื่อนยึดพื้นที่อยู่ โอ้โอ้โอ้
Friendly UAV overhead.
หลังเข้า หลังเข้า หลังเข้าสองระเบิด
HQ contested. Taking the HQ.
ไปต่อไปครับไปต่อ เอ้าปาระเบิดโดนเอง เดี๋ยว โง่ปาระเบิดอีกอ๋อ โอเคครับรอ ตอนนี้เพื่อนยึดเสาอยู่เหลือคนเดียว เหลือคนเดียวกับอีก3กับอีก5ไม่ใช่3ละ ตายแล้วตอนนี้ สัญญาณเคลียร์คืนอยู่ครับ เรียบร้อย โอ้ดูจากสกอร์แล้วนี่ <laughs> ยากที่จะชนะนะครับตอนนี้ จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ เอ้ย เล็งกันแต่ไกลเลย ไม่สุ่มสี่สุ่มห้าสไลด์ นี่ไปกินก่อน
HQ is green. Get a move on. They're capturing the HQ.
หัวแตกหัวแตกเกือบไม่รอด โอ้โหเดี๋ยว <laughs> มันได้เหรอ อ๋อประมาณระเบิดครั้งที่สอง มีไหมฝั่งนู้นมี เพื่อนยิงอยู่ หัวแตก วิ่ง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  มีแน่นอนมีแน่นอน นี่ไปกินก่อน
Friendly UAV overhead.
ออกมา
Be advised, friendly precision airstrike inbound. Get a move on. We're at the HQ, stand by.
เรียบร้อยยิงหลังโอ้โห
Enemy at the cargo container.
เฮ้ย ใจเย็นเพิ่งเกิด ใจเย็นเพิ่งเกิด
HQ secure. Hold out.
เอาไปกิน มีแน่ข้างในครับสองตัว หัวแตก ยิงเลย โอ้โหหัวแตกเด็กบานเลย
Can't send reinforcements yet. Hold for the next wave.
รอเกิดครับรอเกิด เพื่อนเหลือสองเรียบร้อยเหลือหนึ่งแล้ว ตายเรียบแล้ว <laughs> ตอนนี้มันยึด เสาสัญญาณคืนนะครับ โอเค
Disabled the HQ. Reinforcements.
โอ้ไม่น่ารอดครึ่งๆเลยครับ
Friendly UAV overhead.
Enemy at the junkyard.
สกอร์
Okay, get ready to move.
โอ้โห
New location ID. Allied cluster strike inbound.
หัวแตกสัตว์ หัวแตกหัวแตกหัวแตก หัวแตกหัวเราก็แตก เดี๋ยวละ
Enemy near Main Street.
ฝั่งนี้แน่เลย ข้างหน้าข้างหลังเลย
HQ is green. Get a move on. Enemy on the HQ. Get over there.
เฮ้ย
HQ contested.
เฉยเลย ได้เฉย ไม่ทัน
Stay alive. Can't send reinforcements yet.
รอเกิดอีก แล้ว
Hold for the next wave.
เหลือ3ฝั่งนู้นเกิดได้ตลอดนะครับจนกว่า เราจะสแกนเสร็จนะครับ เดี๋ยวคนดีกว่า
They disabled the HQ.
โอเค
Enemy UAV overhead. Friendly UAV overhead.
ระเบิดดักไปก่อน
Next HQ up in 10. Get ready.
มีอยู่หลัง บานเลยครับ
New location ID.
ข้างหน้ามี
Enemy at the courtyard.
แม็กกำลังชัก มีไฟมีไฟ
Enemy at the office.
HQ is green.
เจ๊
Get a move on.
ตัวนู้น
Enemy precision airstrike. Take cover.
เบิร์ดจัดไปก่อน
They're capturing the HQ. Go.
เบิร์ดโอ้โห เครื่องบินเดี๋ยว เล็งไว้รอเลย ทางไหนเนี่ย
HQ lost. Less than a minute. We're losing our window.
เจ๊
Time to move.
เจ๊ ไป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 
We've taken the HQ.
ไม่มีเลยครับ
Friendly UAV overhead. HQ up.
สอง
Allied cluster strike inbound.
สาม เกือบตาย เรียบร้อยสี่ลาดเขา ได้เรียบร้อยยซี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
Enemy at the back alley.
เรียบร้อย แขนแขน สงสัยจะแขน ออมดีกว่าครับ มานี่แน่เลย
HQ is green. Get a move on.
Enemy near Main Street.
ซุ่มอยู่
HQ, go.
สไนครับซอง หลังมี หัวแตก
30 seconds. Time's up. Move your arm. HQ contested.
กระโดดมาซะ
Enemy at the junkyard.
สไลด์ เฮ้ยไม่เห็นโอ้โหโคตรพางเลย ใช่ป่ะใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ยโอ้โห นอนอยู่อ่ะ
Friendly UAV overhead.
เจ๊ แพ้เรียบร้อยครับ
Learn from the loss. Come back harder.
สกอร์ห่างกันมาก โอเควันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเจอกัน EP หน้าหรือ part หน้าหรือคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ